โอเค สวัสดีครับ พบกับหนุ่มแบงก์อยากทำอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ ต่อจากคลิปครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือการ คลิปครั้งที่แล้วนี่คือผมแกะงัดแงะตัวเครื่องวัดอุณหภูมิที่มีลักษณะคล้ายๆเซเว่นนะครับ ก็วัดเอาค่าที่วัดได้นะครับ มาใช้ นะครับ ในการเขียนโปรแกรมพัฒนาต่อนะครับ ซึ่งผมก็ได้เขียนโปรแกรม พัฒนาต่อออกไปบ้างพอสมควรนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาอธิบายเกี่ยวกับ การทำงานแล้วก็ การ coding นะครับ ซึ่งขอออกตัวก่อนนะครับ ตนเองเนี่ยไม่ได้จบ คอมพิวเตอร์มานะครับ ไม่ได้จบอิเล็กทรอนิกส์มานะครับ การงัดแงะแกะ วงจรอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่เป็นเลยนะครับ ส่วนการเขียนโปรแกรมก็ อาศัย งูปลาปลานะครับ ศึกษาจากคอม ศึกษาจากเน็ต ศึกษาจาก YouTube ศึกษาจาก Google ศึกษาจากคนที่ใจดีนะครับ ในการที่เขา แชร์แชร์ความรู้นะครับ ก็ มาตัดแปะมาเขียนอะไรเงี้ยครับ จนเป็นโปรแกรมนี้ขึ้นมาได้นะครับ ก็ แลกเปลี่ยนแล้วกันเนาะอย่าถือว่ามามาสอนแล้วกัน เพราะว่าไม่บังอาจนะครับ เพราะตัวเองว่าไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ อ่ะ เริ่มเลยนะครับ ก่อนที่จะ ลงรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวมาดูความสามารถของโปรแกรมตัวอย่างนะครับ ที่ผมเขียนเอาไว้นะครับ อ่าโอเคนะครับ กล้องนะครับ ผมใช้กล้องตัวนี้นะครับ เป็นเว็บแคมภายนอกนะครับ เว็บแคมของโน้ตบุ๊กก็มีนะครับ นี่ครับ มีสองตัว มีเว็บแคมของโน้ตบุ๊กกับเว็บแคมภายนอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะชัดกว่าหน่อยนึงนะครับ ก็เลยใช้ตัวนี้นะครับ เอาละครับ มาดูความสามารถมันนะครับ ผมกดเชื่อมต่อกล้องก่อนนะครับ อ่าโอเค ได้มุมแล้ว นะครับแค่นี้พอนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะติดต่อ เชื่อมต่อ Serial Port ตัวนี้อ่านด้วย Serial Port นะครับ ก็คือมันเป็นพอร์ต COM port ยี่สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า เอ๊ะ มันมาจากไหน COM port ยี่สิบเก้า นะครับ เนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อ่ะ ติดต่อเครื่องก่อน ติดต่อเรียบร้อย
เครื่องวัดอุณหภูมิพร้อมค่ะ
อ่า มีเสียงด้วยนะครับ มีเสียงด้วย อ่ะ ติดต่อเสร็จแล้ว อ่ะ ลอง test นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า เห็นไหมครับ โอเค ความสามารถแรกที่ผมเขียน ต่อยอดมานะครับ ก็คือความสามารถในเรื่องของการอ่านออกเสียงนะครับ อ่านออกเสียงอุณหภูมิ สามสิบหกจุดหนึ่ง ต่อจุดสอง นะครับ ถ้าติ๊กถูกก็คือให้อ่านออกเสียงเนี่ย ลองดูนะครับ
สามสิบหกจุดศูนย์ ผ่านค่ะ
อ่าเห็นไหมฮะ
สามสิบหกจุดหนึ่ง ผ่านค่ะ
เสียงอาจจะอัดไม่ค่อยดีนะครับ
สามสิบห้า จุด สอง ผ่านค่ะ
อ่านี่คือความสามารถที่หนึ่งนะครับความสามารถที่สองก็คือมัน เมื่อเรา สแกนแล้วมีคนมาสแกนแล้วมันก็จะนับคนว่ามากี่คนตะกี้ได้หกครั้งนะครับแล้วก็ เก็บข้อมูลไว้ในตารางนะครับวันเวลานะครับเก็บไว้นะครับสามารถส่งออกเป็น Excel ได้นะครับเพื่อเอาข้อมูลตัวนี้ไปใช้นะครับในการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่เห็นไหมครับส่งออก Excel ได้นะครับนี่คือความสามารถที่สองนะครับ ครั้งที่ว่าที่สามแล้วเนาะ ความสามารถที่สี่ก็คือ print print ครับ print นี่ print อย่างนี้นะครับ print อย่างนี้ กรณีที่ กรณีที่ วัดแล้วบางผมเห็นบางที่นะครับก็จะแปะสติ๊กเกอร์นะครับรูปยิ้มรูปอะไรแล้วแต่ว่าคนนี้ผ่านการ ตรวจวัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็ทำได้นะครับ มาลองดูนะครับ ผมติ๊กที่ปริ้นนะครับติ๊กถูกที่ปริ้นอ่ะลองดูนะครับ
สามสิบ
อ่าเห็นไหมครับ
หก จุด ศูนย์ ผ่านค่ะ
อ่าอีกตัวหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ
สามสิบห้า จุดเก้าผ่านค่ะ
นะครับ ตัวที่ผมเอามาทดลองตัวนี้นะครับเป็นเครื่องพิมพ์ความร้อนนะครับเป็นเครื่องพิมพ์สติ๊กเกอร์ธรรมดานี่แหละไม่พิมพ์ พี โอ เอส ธรรมดาไม่ใช่พิมพ์สติ๊กเกอร์นะครับ ใครไปประยุกต์ใช้ต้องใช้พิมพ์สติ๊กเกอร์นะครับพิมพ์สติ๊กเกอร์แทนอันนี้ผมไม่มีนะครับผมก็ เอออว่าประมาณนี้ปริ้นได้นะครับสั่งปริ้นได้หลังจากวัดอุณหภูมิแล้วนะครับอันนี้ นี่คือความสามารถตัวที่สามนะครับความสามารถอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ส่งข้อมูลเข้าไปที่ไลน์นะครับพร้อมรูปภาพด้วยนะครับกรณีที่ อุณหภูมิเกินหรือจะให้ส่งทุกครั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไลน์ผมเข้าไปแล้วเนาะ นะครับเอามาดูนะครับลองดูนะครับ ผมติ๊กถูกที่ ให้ส่งด้วยนะครับให้ส่งที่ไลน์นะครับลองดูนะครับ
สามสิบห้า
นี่เห็นไหมครับ
จุด แปด
ก็จะส่งเข้าไปที่ไลน์รูปนะครับส่งรูปไปที่ไลน์
ผ่านค่ะ สามสิบห้า จุด
นี่เห็นไหมครับส่งเข้าไปที่ไลน์ด้วยแล้วมันก็จะส่ง
แปด ผ่านค่ะ
ไม่มันบันทึกในเครื่องด้วยนะครับบันทึกไว้ในโฟลเดอร์ โฟลเดอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูโฟลเดอร์นะครับที่มันบันทึก นะครับมันจะอยู่ในโฟลเดอร์ของโปรแกรมนี่แหละครับ นี่นะครับ มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ Picture นะครับ โฟลเดอร์ Picture รูปทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับนี่คือรูปโฟลรูปทั้งหมดที่ ที่มันบันทึกไว้นะครับ ในกรณีที่เราติ๊กให้มันว่าให้ถ่ายรูปไปด้วยนะ ในกรณีที่อุณหภูมิเกินนะครับ อันนี้คือโฟลเดอร์โปรแกรมทั้งหมดนะครับนะครับ นี่ก็จะมีโฟลเดอร์ Sound นะครับคือเสียงที่ใช้นี่ครับนี่เสียง เสียงที่ใช้นี่ มีแค่นี้นะครับ แล้วก็เอาคำมาผสมกัน สาม สามสิบหก จุด หนึ่งนี่มาผสมเสียงกันนะครับ ประสานเสียงผสมเสียงกัน นะครับอ่าอันนี้คือ ความสามารถคร่าวๆทั้งหมดนะครับที่ที่ผมเขียนต่อยอดไว้นะครับ นะครับ อ่าอ่ะ คราวนี้เรามาดูในรายละเอียดนะครับที่ เป็น coding กันนะครับเป็น coding กันอ่ะ ผมขออนุญาตปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ อ่า ย่อลายไว้ด้วยนะครับ อ่ะ โปรแกรมที่ผมใช้เขียน ในการดึงค่า ตัว Serial Port จากเครื่องวัดอุณหภูมิตัวนี้คือโปรแกรม Visual Basic dot net นะครับ Visual Basic dot net นะครับซึ่งก็ ก็มีความสามารถในการอ่านค่า Serial Port นะครับนี่ครับเป็น เป็นเครื่องมือมันนะครับ เป็นเครื่องมือมันเยอะแยะเลยนะครับ เครื่องมือของ Visual Basic เยอะแยะมากนะครับ ผมก็เล่นไม่เป็นไม่เล่นไม่หมดหรอกครับ ไม่ใช่เล่นไม่เป็นเล่นเป็นบางตัวเล่นไม่หมด นี่ครับ Serial Port ตัวนี้นะครับเราลากเข้ามานะครับ นี่พอลากเข้ามาเสร็จปุ๊บเห็นไหมฮะอันนี้ผมลากเข้ามาแล้วหนึ่งนี่เป็นสองนะครับ ผมใช้ตัวเดียวคือตัวนี้นะครับ อธิบายก่อนนะครับ หลังจากที่ เราออกแบบนะครับออกแบบในการออกแบบนะครับ ผมก็จะออกแบบนี้นะครับ ให้ดูอันนี้จะเป็น picture นะครับเป็นเป็นตัว picture ตัวนี้นะครับ นี่ picture box นะครับ picture box ตัวนี้ก็จะเป็น combo box ในการ ดึง ดึง กล้องนะครับ ดึงรายชื่อกล้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น combo box ในการแสดงพอร์ต serial port ต่างๆ ของเครื่องคอมนะครับ นี่จะเป็น button ในการติดต่อ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น text box text box temp ผมที่ตั้งชื่อว่า temp นะครับ เพื่อแสดงค่าอุณหภูมินะครับ แสดงค่าอุณหภูมิที่ดึงมาจาก เครื่องอ่านของเซเว่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list box บันทึกค่าต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มส่งไลน์ปุ่มส่ง Excel ต่างๆนะครับ นะครับ อ่ะมาดูโค้ดกันนะครับ โค้ดก็ ลองไปศึกษาเองนะผมก็อาจจะอธิบายไม่ละเอียดเพราะว่า เพราะว่ามันคง เยอะยาวเลยแหละถ้าอธิบายละเอียดนะครับลองไปศึกษาดูนะครับลองไปศึกษาดูก่อนนะครับ ก็ import ค่า ระบบที่ต้องใช้นะครับระบบของโปรแกรมที่ต้องใช้ถึงก็ import ตามนี้นะครับเข้ามาก่อนนะครับพอ import เสร็จปุ๊บ ก็จะมีฟอร์ม ในการเปิดใช้งานครั้งแรกนะครับเขาเรียกว่า form load นะครับ form load นี่คือ form load ในการเปิดใช้งานครั้งแรกให้ทำอะไร นะครับ ให้ add ค่ากล้องเข้าไปนะครับ add รายชื่อกล้องเข้าไปนะครับ add port รายชื่อ port name เข้าไปใน combo box นะครับอย่างที่ผมอธิบายเข้าไปอธิบอกตะกี้นะนะครับ แล้วก็สร้าง คอลัมน์นะครับชื่อคอลัมน์ที่จะเก็บข้อมูลนะครับมาสามคอลัมน์นะครับ แล้วก็ list อ่านค่าต่างๆที่บันทึกไว้นะครับผมจะบันทึกไว้ค่า ค่าของนี่ครับ token line นะครับที่เราเอามาจาก Line นะครับมาจากเว็บไซต์ Line นะครับต้องมาบันทึกไว้ที่นี่นะครับต้องกดบันทึกปุ๊บมันก็จะเก็บค่าไว้นะครับ ค่าของ สาขาอะไรเงี้ยนะครับ ต้นนะครับอ่ะ คราวนี้ ในการ อธิบายยังไงดี Visual Basic เนี่ยเขาจะเรียกว่า Event เนาะ Event หมายถึงว่าเหตุการณ์ต่างๆ Event ของการกดปุ่มเหตุการณ์เมื่อกดปุ่มแล้วให้ไปทำอะไรนะครับ เเมื่อ อ่านค่าแล้วอย่างเช่น ตัวนี้นะครับหลังจากที่ มีคนมาสแกนแล้วครับสแกนปุ๊บเนี่ย ให้มันทำอะไรต่อ นะครับก็คือหลังจากที่สแกนปุ๊บเขาเรียกว่า data receive ก็คือหลังจากที่ serial port รับค่ามาแล้วนะครับให้ทำอะไรนะครับนี่มันก็จะอยู่ในอีเวนต์ของ ตัวนี้นะครับตัว serial port นี่นะครับ serial port data receive ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ คำสั่งแค่นี้นะครับคำสั่งแค่นี้ในการอ่านค่าของเจ้าตัวนี้นะครับ หลังจากที่สแกนปุ๊บ ก็จะเอาค่าที่ได้นะครับมาเก็บไว้ที่ตัว array หนึ่ง นะครับตัว array หนึ่ง ซึ่ง ตั้งชื่อว่า array หนึ่งเป็นเก็บค่าแบบ array นะครับ เป็น byte นะครับ นะครับ ซึ่ง เท่าที่แกะแงะดูเนี่ยมันก็จะ มีอยู่สี่ array นะครับศูนย์ถึง ห้า array นะครับศูนย์ถึงห้านะครับ array ที่ใช้อ่านค่า ตัววัดอุณหภูมิเนี่ยคือ array ที่สามนะครับผมก็จะเอา array ที่สามมาใช้ส่วนตัวศูนย์ตัวหนึ่งตัวสองตัวสี่เนี่ย ก็ไม่รู้อ่านค่าไม่ออกว่ามันมันคืออะไรนะครับเอาเป็นว่าใช้ array สามแล้วกันนะครับ ซึ่งเอา array สามเนี่ย นะครับ มาเข้าเก็บไว้มาแปลงค่าเป็นซิงเกิลนะครับ เก็บไว้ในชื่อซิงเกิลหนึ่งนะครับ เพื่อเอาซิงเกิลหนึ่งเนี่ยมาคำนวณนะครับ calibrate ค่า calibrate คือต้องบวกด้วย ยี่สิบห้าจุดหก นะครับ เอานี่หาร สิบ บวก ยี่สิบห้าจุดหก ก็จะได้เป็นค่า อุณหภูมิที่ได้ที่วัดจากเครื่องนี้นะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะแงะแกะแล้วนะครับ อาจจะ เอ้ย ไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมได้แบบนี้ นะครับ ได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วหลังจากที่เราได้ ค่าอุณหภูมิเก็บไว้ที่ text box แล้ว text temp แล้วนะครับ ก็เขียนเงื่อนไข มากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา ให้ text box เนี่ยเป็นสีแดงนะครับของผมทำไว้นะ แล้วก็คลิกปุ่มส่งเข้าไปไลน์ด้วยนะครับ ส่งเข้าไลน์ด้วยนะครับ ถ้าเรา check box ไว้ ถ้าน้อยกว่า สามสิบเจ็ด องศาก็ให้พื้นของ text temp เนี่ยเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวแล้วก็เป็นสติ๊กเกอร์ออกมานะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเราเช็คนะครับ เช็คให้ออกเสียง check box ให้ออกเสียงนะครับ มันก็จะออกเสียงเล่นเสียงให้เรานะครับ แล้วก็ส่งค่าเข้าไปที่ ตารางเพื่อบันทึกค่าข้อมูลไว้นะครับ นะ ลองไปเล่นดูนะครับ ลองไปเล่นดูดูในโค้ดแล้วก็ลองลองเล่นดู นะครับ จะมีอะไรอีก print นะครับ print ก็ไม่มีอะไรนะครับ เอา อ่า button connect นะครับอันนี้ connect กล้องนะครับ connect กล้องนะครับ ไปอ่านดูไปเล่นดูนะครับ connect กล้องนะครับ connect กล้อง อันนี้ เอาอีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะนี่ตัวลายแล้วกันเนาะเอามาอธิบายตัวลายแล้วกัน เมื่อเรากดปุ่มที่ลายนะครับหรือติ๊ก checkbox ที่ลายแล้วนะครับคำสั่งเกี่ยวกับลายเนี่ยจะมีประมาณนี้นะครับแค่นี้เองนะครับ ส่งส่งค่าไปที่ลายนะครับ ตัวนี้นะครับโดยอ้างอิงจาก text box ตัวนี้ที่เราบันทึกค่าไว้ text box line นะครับตัวนี้ text box line ตัวนี้นะครับตัวนี้ นะครับ ซึ่งก็จะส่งแค่นี้เองนะครับแต่ว่าในการส่งภาพเนี่ยมันจะต้องใช้โปรแกรม โปรแกรมเขาเรียกโปรแกรมอะไรนะโปรแกรม O ใช่ไหม O นะเดี๋ยวผมให้ดู อยู่ไหนวะ อืม อันนี้เล่นเสียง เอ๊ะมันติดกันนะ เช็คลาย ส่งลาย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ซึ่งโปรแกรม O เนี่ยผมก็ก็ก็เอาไว้ให้เราแล้วนะครับ เอาไว้ให้เราแล้วในในโฟลเดอร์นะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับอ๋อนี่นี่นี่ในการส่งส่งภาพเข้าเข้าไลน์นะครับ ต้องใช้โปรแกรมเรียกโปรแกรม Crow นะ Crow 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 นะไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ นี่ฮะอ้างอิงโปรแกรม Crow นะครับ ถ้าไม่ใช้โปรแกรมตัวนี้มันจะส่งได้แค่ข้อความนะครับ การส่งรูปต้องใช้โปรแกรม Crow ตัวนี้ซึ่งผมบรรจุเข้าไว้ในโฟลเดอร์ให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องทำอะไร ใช้ได้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับตัวอันนี้ส่งออก Excel นะครับ ส่งค่าจาก text จากตารางนะครับส่งตารางตัวนี้นะครับ ไปที่ Excel นะครับ ตัวนี้ก็ลองศึกษาดูนะครับบรรทัดแค่นี้เองนะครับคำสั่งแค่นี้ อันนี้เป็นการเล่นเสียงนะครับ ในการเล่นเสียงเนี่ยผมก็ใช้ Windows Media Player นะครับฝังไว้นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะมีการเล่นเสียงได้ดีกว่านี้นะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยถนัดอย่างที่บอกไปไม่ค่อยถนัด แต่ว่าวิธีนี้ใช้ได้ ก็ผลลัพธ์ผมมองที่ผลลัพธ์นะ ออกมายังไงใช้ได้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ การเล่นเสียงนะครับเออนี่ตัวนี้น่าสนใจก็คือ การติดต่อ Serial Port นะครับ ก็ก็จะใช้ เก้าพันหกร้อย นะ baud rate เป็น เก้าพันหกร้อย นะ แล้วก็ Data Bit เท่ากับ แปด นะครับ Data Bit เท่ากับ แปด ตัวนี้ในการใช้ติดต่อ Serial Port นะครับ หลังจากติดต่อได้ก็ให้เล่นเสียงว่าเครื่องวัดอุณหภูมิพร้อมค่ะ จากนี้นะครับ จากบรรทัดนี้นะครับมีขนาดที่น่าสนใจอีกนะครับ อันนี้ก็เป็น save save กับ เอ พี ไอ Line นะครับ ตัวนี้ save ตัวนี้นะครับ save ข้อความตัวนี้ไปลงที่ไฟล์นี้นะครับ ลงที่ไฟล์นี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับโอเค ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวตัวโปรแกรมนะครับ ตัวโค้ดเดี๋ยวผมจะฝากไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ยังไงถ้าสนใจนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ศึกษาดู ผมเองก็อธิบายไม่เก่ง เพราะว่าตนเองก็ไม่ได้เก่งนะครับ ไม่ได้เก่งศึกษาจาก YouTube เหมือนกันนะครับ จาก Google เหมือนกันนะครับ ก็ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นกำลังใจในการที่จะเอาโปรเจกต์ที่แปลกๆที่ดีๆ ใหม่ๆ มาให้พวกเราได้ ได้เรียนรู้กันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามให้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ